อ่าโอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Drug Dealer Simulator อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว ตึ๊ดตึ๊ด อี พี ที่หก ใช่ไหม อี พี ที่หกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Drug Dealer Sim เออ ทำไมกระเป๋าลอยอ่ะ ว้าว อะ เอ๋ เอา อี พี ที่แล้วเรา รับออเดอร์ค้างไว้อ่ะเนี่ย เอ เอ็ม พี สาม โอเค งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าขอไปส่งงานที่ทำค้างคาไว้ก่อนก็แล้วกัน เงียบจัง นอกนี้เลยเหรอพี่
B eleven and B twelve requested back on the police station. Over.
โย เล ละ ตอนนี้ของเริ่มมาเยอะขึ้น เพราะเราเปิดขายของหลากหลายขึ้น แต่ก่อนนี่คือเราสามารถขายอย่างเดียวก็อยู่รอดได้ ตอนนี้ไม่ <laughs> ฉันไม่ยอมให้แก รวยด้วยอย่างเดียวหรอก นี่ต้องให้แกหัวปั่นโดยการซื้อของหลายๆอย่างมาขาย เฮ้ย เออลืมไปลืมไป เมื่อกี้ คลิปที่แล้วที่ปิดคลิป แอบกลับมาที่นี่แล้วก็มาเช็คคอมปรากฏว่าเราสามารถปลดล็อก Two Tower กับ Kenneth ได้แล้ว ก็เลยเปิดสองอันนี้ซะเลยแล้วก็ยังไม่ได้ไปฉีดสเปรย์โอเค งั้นพอดีเดี๋ยวเรา อ๋อ อันนี้ มีบ้านหลังใหม่มาให้ดูแต่ไม่อ่ะ เพิ่งซื้อบ้านไป อ่ะ เจมขอหกกรัมรับทราบ อะไรหกกรัม อันนี้ โรบินขอสอง สอง เอ เอ็ม พี อันนี้ขอ เอ พี หก คิดไปคิดมานะ ปิดมันซะเลยไม่ขายมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยถ้าเปิดปุ๊บมันขึ้น ตรงเนี้ย แปลกดิ แต่เหมือนเราสามารถเพิ่มเงิน ได้แล้ว ไม่ จะไปทำอย่างนี้ โถ่เอ้ย ตามเหมือนเดิมก็ได้นี่ก็สีเขียวมันอยู่ในเส้นแล้วอะ หกกับสอง พี่เจมส์นี่เขาชอบซอกนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเอาให้เจโรบินก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อสเปรย์มาฉีดตรงเขตใหม่ของเราดีกว่า ส่วนผสมยังไม่ต้องก็ได้มั้ง ยังมีเหลือเยอะ แต่ไอบูน่ะหมดเร็ว มันได้กล่องละแปดกรัม เกินสองบาทปะโถ เริ่มมืดแล้ว ห้าโมง
We have an aggressive, intoxicated individual on the station, requesting backup.
น่าแหละ เราเพิ่งเปิดที่ใหม่นี่เอง ตำรวจเลยเริ่มเดินเพ่นพ่านเยอะขึ้น เราเปิดโซนด้านล่างจนครบหมดแล้วนะ นี่ ตรงที่เป็นสีเขียวคือมันเป็นอาณาเขตของเราครบหมดแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ที่เรายังไม่ยอมเปิด กับโซนตรงข้างบนนี้ สองโซนล่างนี้ยังไม่เปิด แต่ไอ้ตรงสีเขียวนี้คือที่ของเรา ซึ่งถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของโซนด้านล่างทั้งหมด อ่ะ อ๋อ เปิดปุ๊บ ของฟรีค่อยโผล่ จะบอกว่าพี่แกเดินมาข้างหลังนะ รอบนี้ไม่หนีแล้วปล่อยให้พี่แกค้นไป เพราะเราไม่มีของผิดกฎหมาย มองหน้าด้วย
B twelve requested back on the police station.
You there. Come here for a moment.
Over.
Don't try anything stupid.
เราต้องรีบเดินไปหาเขาเวลาเขาเรียก ไม่ใช่เลยหรอก บางทีมันติดบั๊ก แล้วมันก็เดินมาไม่ถึงเราสักที แล้วพอมัน
Fucking patho.
มันหมดเวลาในการรอ
To all units,
มันก็จะวิ่งมาช็อตเราเฉยเลย ทั้งๆที่อะไรอะผมหยุดแล้ว แล้วโอ้โห ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ แต่ก่อนตึกนี้เพลงเพราะนะ เดี๋ยวนี้เขาปิดเพลงไง ตอนนี้ไปถึงเวลาที่เราสามารถค้นขยะได้แบบ อ๋อ เราปล่อยให้มันค้นเองก็ได้ นี่ไงมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ ต้องไปกด เฮ้ย นาฬิกา เอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นว่าเป็นขยะไง ก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง โอ้แล้วเยอะด้วย <laughs> เออ เออ มายินค้นขยะ อ้าวหมดแล้วเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วนาฬิกานี้มีไว้ทำอะไร เออไปขายได้ ขาย ขายที่ไหนนะ เดี๋ยวดูใหม่ แล้วจะต้องไปขายที่ไหนอ่ะ เราสามารถใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะ อ้าวหาย อ๋อไปอยู่ในถังขยะ ทำไมต้นไม้นี้ก็ยังรู้สึกว่ามันซ้อนกันจนลายตา ห้าออเดอร์เลยเหรอ เดี๋ยวเราเก็บสเปรย์ที่เหลือใส่ไปก่อน แล้วก็ของที่ไปได้มา อันนี้ผสมรอเลยแล้วกัน เอ เอ็ม พี สามกรัม เก้าคูณสองเข้าไปก็สามสองเป็นหกกรัม เอ้ย เดี๋ยวไม่เอา เอาจากในครกเนี่ย แล้วก็ไปบูเสร็จแล้วเอามาใส่ในนี้ เต็ม แล้วก็เอาจากในครกเนี่ยอีกสามกรัม ไหนลองเช็คดิ หกจุดเก้า โอเค ถูกต้อง อ๋อ รับทราบ อันนี้ หกกรัม หกกรัม หกหกสองสาม สาม หกหกสองสามสามสาม สอง เยอะมาก หกหกสองสามสามสาม สอง โอเค พอไหมเนี่ย สองสองก็สามสามสามปึ๊บ เหลือสิบเอ็ด มาหกสอง หกสองคน สองสองคน สามสามคน ห้ากับหนึ่ง สองคน สองคน สามสาม โอเค ครบ โอ้ กระจายกระจายวิว คืนนี้ทำเงินไปห้าร้อย โอ้ย ถือว่าใช้ได้ คือ นี่สินะ ความต้องการของยาแบบใหม่ เขาเบื่อ และเขาอยากได้อย่างอื่น เยี่ยมมาก ไม่ ฉันจะขยันขยอขายแต่ เอ เอ็ม พี นี่แหละ <laughs> ห้ากรัมให้โรบิน สามกรัมให้เบเนดิก และอีกสามกรัมให้ซิบรา Make new order ได้เลย เอารวมๆมา เฮ้ย เราสั่งได้ถึงร้อยกรัมเลยนะเนี่ย เราจะสั่งมาร้อยสองเพราะว่าเราเหลือเศษอยู่แปดกรัมนะ แล้วก็ออเดอร์พี่กันไปเลย น่าจะอีกนาน ทางนี้ดิ ด่านตำรวจนี่มันจะมียันเช้าเลยนะ ดังนั้นต้องรอเคอร์ฟิวหมดอะ ตำรวจถึงจะวาร์ปหายไป วาร์ปเลยนะ เราจะเรียกว่าวาร์ป เพราะว่า ไม่รู้เขามาไง แล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขากลับไงด้วยนะ เงียบแปลก วิ่งบ้างเดินบ้าง เผื่อแรงไว้ หนีตำรวจ คุณทำมากัญชาพวกคุณทำเย้ ขอทำทุนก่อนได้ไหม ตอนนี้ขายแค่นี้ไปก่อน ขายอะไรอย่างมันจะเวียนหัว เวียนหัว มา เอ็ดดี้แกบอกว่า ห้าชั่วโมง แล้วก็เรียกเขา คืนเงินก่อนด้วย เจ็ดร้อยสิบสี่บาท เหมือนเราจะมีอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท พออยู่ ก็ขอรอขายออเดอร์สักออเดอร์ก่อน อ่า ตัดสินใจละ ขายกัญชาดีกว่า คิตตันฉันยังเปิดไม่ได้นะ คุณจะรีบถามหาทำไม โอเค ข้อความมาสองละ เจมขอเก้าต้องอย่างนี้สิ เอ็ม เจ หก อ่ะที่เห็นแวบๆอยู่ โอเค อ้าว ขอ เอ็ม เจ ทั้งคู่เลยนี่ มีมาเพิ่มอีกหนึ่ง เฮ้ย ใครนี่อ่ะ แอนเดรียเหรอ ขออะไรสอง สปีดสอง โอเค ซ้ายคนล่างคนขวาคน เรียบ เฮ้ย เข้ารูสิ จ้ะ เวลสิบ ล่างคน พี่เดินตามตูดตำรวจ
We have a possibly armed robber around Old
ต้นเมดเปิดให้แล้ว ไหนเฮ้ย อ๋อ อยู่หลังตึกนี้ เจมนั่นเอง เดดดับก็มาอีก โอ้ ข้างๆ พอดีเลย ไปส่งคนสุดท้าย ก่อน ดอกเห็ดของเรานั่นเอง ก็ก่อนจะไปส่ง กระโดดกัน กระโดดเล่นซะ เมื่อกี้เหมือนมีขึ้นคำว่า search search กล่องที่วางอยู่ได้ด้วยเหรอ แต่ตังพี่แกด้วย เราจะ
Units, possible assault with robbery near the docks. Over.
ย้ายเข้ามาด้วย อ๋อ คิดว่ากด search ตรงนี้ เก้าเมตร
To all units, we have an aggressive, intoxicated individual on the station.
ตำรวจ ยังไม่ค้น รอตำรวจไปก่อน
Requesting
อย่ารอดีกว่า เพราะทางนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้จักทิ้งขยะกัน
possibly armed robber around Old Town. Over.
Patrol requested around two towers. Over.
ชี้ตำรวจอยู่ข้างหน้าเลยมาคุยเอาเลยตอนนี้ เอ็ม พี หนึ่งร้อยกรัม เฮ้ย กันบีเริ่มเปิดแล้วสินะ
Hey, looks like the blockades got lifted. Right on. Let's go look around Sector B, shall we? But keep in mind that the police will search your shit each time you pass the checkpoint. So if you need to move something illegal through that wall, well, we're gonna have to get creative.
โอเค ภารกิจใหม่ตามหาทางเข้า <laughs> ง่าย อ่า อ่ะ เมื่อกี้ใส่ไปยี่สิบใช่ไหม ใส่ไปอีก คือใส่แล้วออกไม่ได้ เจ็ดสิบหก เก้า โอเค ถูกต้อง ร้อยยี่สิบ สิบ รวมทั้งหมด ร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็ แอพพลาย ตั้งชื่อ เราจะปลดล็อกมาขายให้มันหมดหมด Supermarket Area เปิดแล้ว แต่ขออยู่โซนด้านล่าง ให้มันมั่งคั่งก่อนแล้วค่อยข้ามไปข้างบน ดังนั้นภารกิจของเราที่บอกว่าให้ปลดล็อกทูทาวกับ Supermarket Area ก็จะขอ stop ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเรามาทำภารกิจการข้ามไปอีกฝั่งนึง บาบาบา ขอเช็คหน่อยนะว่าสามารถอัพราคาได้ยัง งั้นอัพเลย ถ้าอันนึงอัพได้อันอื่นก็น่าจะไม่ได้ <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมมันยากกว่าเดิมฮะ รู้สึกว่าระบบมันแบบ ปกติถ้าอัพได้อันนึงจะอัพได้หมดทุกอันเลยนะ อันนี้เหมือนเลือกอัพไปอันนึงก็ต้องได้แค่นั้นเลย แต่อันนี้ก็ครึ่งๆนะ ก็โอเคอยู่ ครึ่งๆแล้ว ส่วนตรงนี้มันเกินครึ่งอยู่แล้ว รอไปก่อนแล้ว ตอนนี้ค่ะ ทางก่อน ลูกค้าใหม่เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ชัก เราสามารถมาเที่ยวเมืองได้แล้ว แต่ถ้าจะมานี่คือ ต้อง
Hey, you, what are you carrying any drugs or weapons?
จุดตรวจก่อน ต่อนี้เนอะสนใจตรงนู้นใจตรงนู้น
All right, off you go.
มีใครไม่รู้เฝ้าอยู่ด้วย กดเดินด้วย
On the station, requesting backup.
โอ้ ต้องมีบัตรผ่านด้วยว่ะ โอ้ย
All units, be advised, we have a possibly armed robber around Old Town.
เดาว่า ทางที่เป็นประตู ที่มันบอกว่าให้หากุญแจอ่ะ แน่เลย ก็ ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอดูแมปก่อน อยู่ตรงนี้ ช็อปใหม่ ช็อปขายอะไรอ่ะ เสื้อผ้า จริงดิ ร้านซักรีด มีไว้ทำไมอ่ะ แล้วก็อีกช็อปหนึ่งเหมือนจะอยู่หลังตึกนี้ เข้าไม่ได้ยังไม่ให้เข้าไปซักรีด อ๋อ เออ มันก็เขียนอยู่นะ ร้านซักรีด เออ ไม่ได้ แล้วด้านหลังนี้มี เอ ที เอ็ม ด้วย อ่า ไหนลองไปดูสิ โอ้ แสดงว่าอยู่อีกฝั่งนึง ไม่มีไฟกระพริบด้วย
Hey, I'm pretty sure we could open that with one of those universal keys. Hmm,
คีย์อีกแล้ว
wonder if we can buy a key like that somewhere.
ถ้าทุกอย่างที่นี่ต้องใช้คีย์หมดก็ไม่ไหวนะ นี่ ลุงแกจะขายกระป๋องถูกกว่าแล้วนี่ พิน พินคอย พินคอยอยู่ ซื้อจากตรงนี้นะ ก็ปลาเก๋า กระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวเราใช้กระเป๋าใหญ่ โอ้โห สงสารนะ กระเป๋าดำซื้อมาใช้ได้ อี พี เดียว ได้ใช้กระเป๋าใหญ่ต่อเลย ซะงั้น ซื้อไงอะ โอเค วินี่ไง อิเล็กทรอนิกส์บ็อกซ์ กุญแจสำหรับกล่องไฟ หาซื้อได้ โอเค โอเค อันนี้พินคอยเดี๋ยวเราจะลองซื้อไป ก็น่าจะได้แค่ เม็ดเดียวนะ เพราะตังค์ไม่พอ อ่ะ สองเม็ด เรียกเป็นเม็ดเหรอ เห็นไหม ตังค์ไม่พอ งั้นเดี๋ยวเอาไว้มีตังค์ค่อยมาซื้อกันวันนี้เดี๋ยว มาซื้อกระเป๋าใหญ่ก่อน เอาตังเก็บใส่กระเป๋านี้ ดรอป กดตัวบีโยนทิ้ง เอ้ยเชิบ ไป เก็บ เรียบร้อย เราได้กระเป๋าใหญ่แล้ว โอ้ มันเก็บได้ตามจำนวนช่องของกระเป๋า เก็ตละ เก็ตละ ตอนได้กระเป๋าแดงใช่ไหม มันเหมือนจะเก็บได้แค่เนี่ย สามแถว สามแถวนี้ พอกระเป๋าดำปุ๊บ เหมือนมันจะเก็บได้เต็มนี่ กระเป๋านี้ได้เพิ่มอีกกี่ช่องไม่รู้จำไม่ได้ เออ แบบนี้นี่เอง ไหนๆก็ไหนๆละ สิบเจ็ดคูณสองเป็นสามสิบสี่ไม่ได้ ซื้อมาได้กระป๋องหนึ่ง บายบาย ตั้งเหลือสิบสี่ ตังค์ไม่พอ ขาดอีกสามดอล เฮ้ย คุยขยะ เฮ้ย คุยขยะได้กระป๋องสเปรย์ เออ สิ อย่างนี้สิค่อยมีประโยชน์ กระป๋องสเปรย์หนึ่ง สองกระป๋องด้วย เจ๋ง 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 นี่ขับได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ดูเก่าๆ
All units, be advised, we have a possibly armed robber around.
นี่ร้านขายยาอยู่นี่ แต่หมอแกยังไม่ยอมเปิดขายเรา เราจะมาซื้อกระป๋องใหญ่ได้
Patrol requested around two towers.
ขนาดกระป๋องใหญ่อยู่บนชั้น
Over.
น่ะ
Hey, you, stop right there.
มายืนสองร้านยาก็ไม่ได้
Don't move or we tase you, buddy. You're clear.
ที่เวลาเราโดนตำรวจ อันนี้ใช่ไหม แล้วตำรวจมันเดินกลับอะ มันจะเปลี่ยนทิศทาง เดินจากตอนแรกที่มันเดินตรงนี้ใช่ไหม พอมัน เรียกเราตรงนี้
B eleven and B twelve requested back on the police station.
พอมันอันนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปล็อกทิศทางอื่นมันจะเดินที่อื่นแทน
Over.
เราเน้น skill สิ
To all units, suspicious individual spotted around cemetery.
หรือ stealth ดี
Over.
stealth แล้วกัน แล้วก็ ของ อ๋อ อีกร้านหนึ่งร้านตรงนี้
Assault with robbery near the
เป็นลูกศร
over.
เฮ้ย เข้าได้ เจ๊แกจะขายพวกเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้าน กรอบรูปนี้ก็ช่วยเพิ่ม ค่า อ่า การ รันเวลาได้เหมือนกัน แล้วก็นี่ไงเวลาที่ต้อง โคมไฟ
ไม่ใช่อะไรบ้านนั้นมันมืดอะก็จะเอาโคมไฟไปติดไว้สักหน่อยตู้เซฟ small safe long safe น่าสนใจพัน จะได้มีที่เก็บเงินได้เยอะๆนะ เดี๋ยวว่าจะซื้อหลอดไฟสักหน่อย สูงสุดก็เนี่ยร้อยยี่สิบ แต่มันเกะกะนะบางผืน ถ้าเอาแบบห้อย ร้อยเจ็ดสิบอันนี้อันสามอัน ร้อยเจ็ดสิบเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบบ้านดีแอดไป ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งเมืองใหม่ ส่งโอมาร์เก็ตเลยไม่ช็อปอ่ะเออมีความแบบมีช็อปเป็นของตัวเอง
เป็นตู้อะไรอ่ะ
All units, suspicious vehicle spotted.
นี่ไม่เคยเห็น ไม่เห็นตู้นี้ จะมีทางให้ลง แต่เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาลงท่อกัน อี พี นี้เดี๋ยวเราขอ
Sir, stop! Do you have anything illegal on you?
อี พี นี้พามาชมใหม่ก่อน เราได้เปิดเมืองแล้ว เยี่ยม สมใจอยากเดี๋ยว อี พี หน้าเรา ไปหา
All right, off you go.
ทางลัดในการเข้าเมืองใหม่กันดีกว่า เออ ไหนๆก็ได้กระป๋องสีมากระป๋องนึงก็มาฉีดเพิ่มก็แล้วกัน เฮ้ย อี พี นี้กันนะ เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปจ้า
Trust me, you can take it. Go on and take your aim. Yeah. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing. Yeah.